บริษัทอุตสาหกรรมนมไทยจำกัดได้เข้าร่วมออกบูธในงานแสดงสินค้าอาหาร Thai Fex สองพันสิบสี่ ที่ Impact เมืองทองธานี โดยในปีนี้นมตรามะลิได้จัดบูธอย่างยิ่งใหญ่ตระการตา มีผลิตภัณฑ์มากมายให้ผู้ที่สนใจได้ร่วมชิมและช็อปในงานนี้ และได้มีการโชว์วิธีการทำน้ำสลัด ที่ใช้ผลิตภัณฑ์จากนมข้นหวานตรามะลินำมาผสมผสานกับเครื่องปรุงต่างๆ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับผู้ที่รักสุขภาพ
นี้บูธของมะลินะครับมีการสาธิตการทำอาหารจาก product ของเราอย่างนมข้นและเนย ก็อาหารก็จะจะเป็นพวกเอ่ออย่างเช่น น้ำสลัดจากนมข้นหวานตามมะลิ หรือว่าจะเป็นการทำมักกะลองทั้งเนยออคิด แล้วก็รสนมข้น อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นส่วนที่เป็นการโชว์ชิม เอ่อร้านกาแฟมะลิคาเฟ่ซึ่งมีแบบแชมป์บาริสต้าแห่งประเทศไทยก็มาทำลาเต้อาร์ตให้ดูกันก็ปีนี้ก็ยังเติบโตอยู่ แล้วก็ปีหนึ่งก็ถ้าในประเทศก็จะเป็น สองพันห้าร้อย ล้าน แล้วเป็นส่วนของ Export คือ ห้าร้อย ล้าน ก็ปีนี้อยากจะเน้นตลาด Export อยากจะทำให้เป็น เพิ่มขึ้น double
นอกจากนี้นะครับก็ยังมีมะลิคาเฟ่ร้านกาแฟที่ได้บาริสต้าแถวหน้าของเมืองไทย มาโชว์การทำกาแฟแบบสดๆกันเลยทีเดียว เรียกได้ว่างานนี้ถ้าใครอยากสัมผัสรสชาติกาแฟแบบสดๆ ที่มีบาริสต้าเก่งๆมาชงให้ชิม มากันได้ที่บูธของนมตรามะลิ อาคาร Challenger Hall สามเมืองทองธานี